สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง NangNang แฟนเพจนะคะ แล้วก็ NangNang channel นะคะ วันนี้นะคะแอดก็จะมาแบ่งปันสูตรพิกัดบนนะคะของห้องชัดเจน 5 นาทีนะคะ รูด 4 ตัวบนแล้วก็เราจะมัดนับเพิ่มไป 6 ตัวนะคะ มัดต้นทุนอยู่ที่ 48 บาทนะคะ แต่ถ้าใครมัดไม่ทันนะคะสำหรับ 5 นาทีนะคะ เราก็รูดไปอย่างเดียวก็ได้นะคะ รูดอย่างเดียวก็ได้ ถ้ารูดอย่างเดียวมันต้นทุนจะสูงนิดนึงนะคะ แต่ว่าถ้าสูตรมันเดิน มันก็ได้ถอนนะคะ ถ้ามันมาเด้งนะคะ ส่วนมากบางคนนะคะในห้อง VIP ของแอดนะคะเขาจะเล่นพิกัดนะคะ แอดก็จะวาง เป็นส่วนมากเลยจะเป็นพิกัดนะคะ สูตรแต่ละสูตรนะคะมันใช้ได้ทุกวันแต่ว่าแล้วแต่ช่วงที่มันจะเดินนะคะ อย่างที่แอดยกตัวอย่างมานะคะที่เราวางนะคะ สูตรไหนเดินแอดจะวางให้สมาชิกได้ตามนะคะ ถ้าวันไหนมันเดินยาวก็เดินยาวมากเลยนะคะ จนครึ่งวันแบบนี้นะคะ บางวันก็เดินทั้งวันนะคะ เดินแบบว่า ไม่ได้หลุดเยอะ สมมติว่าเดิน 7-8 รอบแล้วหลุด 2 รอบแบบนี้นะคะ อันนี้เขาถือว่าเดินนะคะ ใครที่กดเข้ามาดูแล้วแอดก็ขอฝากกดติดตามช่องด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดใน EP ต่อๆไปนะคะ ก็จะพยายามหาสูตรใหม่ๆมาให้สมาชิกได้ตามกันนะคะ สูตรมีเป็นร้อยเป็นพันสูตรนะคะ มันแล้วแต่สูตรที่มันจะเดินให้สมาชิกหรือว่าเพื่อนๆทุกคนนะคะ ให้เทสดูสูตรก่อนทุกครั้งก่อนที่เราจะลงมือแทงทุกครั้งนะคะ สักประมาณ 3-4 รอบหรือว่า 2-3 รอบก็ได้นะคะ ให้เทสดูก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ สูตรนี้ก็จะเป็นสูตรแบบ ง่ายๆนะคะ บางคนก็อาจจะงงๆนะคะ ก็ดูให้จบคลิปนะคะ แอดจะใช้หลักร้อยนะคะ บวกด้วย หลักหน่วย เอ้ย หลักสิบ 10ล่างนะคะ ก็ยกมาเลยนะคะ 6 บวกด้วย 6 นะคะ เท่ากับ 12 เราเอาแค่ 2 นะคะ เราจะไปบวกอีก เราเอาแค่ 2 นะคะ เราก็จะได้ 2 บวกด้วย 2 นะคะ บวกตัวของมันเองนะคะ ก็จะเป็น 2 บวก 2 เท่ากับ 4 เราได้ 4 มาแล้ว เราก็ไปรูดบน 4 5 6 7 นับเพิ่มแบบนี้นะคะ ถ้าเรามัดเรานับเพิ่มไปเลย ถ้าใครเคยเล่นมัดนะคะ จะรู้เลยนะคะว่าเป็นแบบไหน นับเพิ่มไป 6 ตัวให้มันชน 4 ตัวนะคะ สมมุติว่า 4 5 6 7 ได้มาแล้วใช่ไหมคะ 8 9 0 1 2 3 เห็นไหมคะ มันจะชนตัวข้างหน้า เราก็เอา 4 ตัวหน้ามามัดกับ 6 ตัวหลังแบบนี้นะคะ ทุนจะอยู่ที่ 48 บาท อันนี้คือมัดนะคะ ถ้าใครมัดไม่ทันให้รูดอย่างเดียวนะคะ 4 ตัวเราคำนวณออกมาแล้วเราได้ 4 5 6 7 มา 6 6 นะคะ เข้านะคะ รอบต่อไป1 บวก 5 เอ้ย 1 บวก 4 เท่ากับ 5 นะคะ บวกตัวของมันเอง อ่ะ เขียนมาดีกว่าเนาะ เดี๋ยวสมาชิกไม่เข้าใจเนาะ 1 บวกด้วย 4 เท่ากับ 5 เราได้ 5 นะคะ เราก็เอา 5 บวกด้วย 5 เท่ากับ 10 นะคะ เราได้ 0 เราก็นับเพิ่มไปเลย 0 1 2 3 4 0 นะคะ รอบต่อมา 6 นะคะ 6 บวก 7 เท่ากับ 13 เราได้ 3 นะคะ 3 บวกด้วย 3 เท่ากับ 6 แบบนี้นะคะ เราก็นับไปเลย 6 7 8 9 แบบนี้ เราก็นำมารูดบนนะคะ มา 6 5 ถ้ามัดเราก็นับเพิ่มไปเลย เราคำนวณออกมาได้ตัวไหนนะคะ เราก็นับเพิ่มไปแค่ 6 ตัว เราก็นำ4ตัวหน้ากับ 6 ตัวหลังอ่ะ มามัดกันนะคะ มัดกันเราก็คือจับใส่กัน ให้มัดยังไงให้ได้ทุน 48 เราก็กดบนแล้วก็กดกลับเลขนะคะ เราก็กดเลขแบบนี้ 48 49 40 41 42 43 แบบนี้เราไล่ไปเลยค่ะ ไล่ตามที่มันเลข ไล่ตามเลขที่มันจะหมด 78 79 70 71 72 73 อันนี้คือจบแล้วบนทุน 48 บาท ถ้าเรามัดเราก็รูดด้วยนะคะถ้าใครเล่นอย่างเดียวก็จะเป็นรูด แล้วก็ทบตามสเต็ปนะคะ หลุดเกิน 3 รอบให้เราหยุดดูอย่าไปฝืนนะคะ อย่าไปทบจน 4-5 รอบจนทุนหมดนะคะ ถ้าในห้อง VIP ถ้าสูตรไม่เดินแล้วแอดจะเปลี่ยนสูตรนะคะ แล้วก็ต้องเทสก่อนที่เราจะตามนะคะ รอบต่อมานะคะ2บวก6 2บวกด้วย6เท่ากับ8เราก็จะได้8นะคะบวกด้วย8บวกตัวของมันเองนะคะ8บวก8เท่ากับ16เราก็จะได้6นะคะ6 7 8 9นะคะรอบนี้ไม่เข้า เราทบก็ได้หรือว่าไม่ทบก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าสูตรเราวางนะคะแอดแนะนำให้ทบตาม step ที่แอดวางก็คือแอด test สูตรทุกสูตรมาแล้วถึงวางให้สมาชิกนะคะ1บวก6เท่ากับ7 7บวก7เท่ากับ14ได้4มาแล้วนะคะ4 5 6 7ถ้าเราทบ มันก็เท่ากับว่ารอบนี้ก็ได้นะคะเพราะว่าเราทบ ใช่ไหมคะ รอบต่อไปนะคะ1บวก4เท่ากับ5ได้5บวก5เท่ากับ10ได้0นะคะ0 1 2 3มาเด้งเลยนะคะรูด มา03นะคะ มา03รอบสุดท้ายนะคะ0บวก9เท่ากับ9 9บวก9เท่ากับ18เราได้8 8 9 0 1มา29นะคะ สูตรก็ใช้ได้ทุกห้องทุกเวฟนะคะ ส่วนมากในห้องแอดก็จะวางห้องชัดเจนแล้วก็ห้องฟ้า5นาทีแล้วก็ห้อง L ลอตโต5นาทีนะคะ แต่ว่าไม่วางพร้อมกันเพราะว่าสมาชิกเลือกตามยากนะคะแอดจะเลือกวางแค่ห้องใดห้องหนึ่งที่สูตรเดินนะคะก็จะวางให้แบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมนะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนใน EP หน้านะคะแอดก็จะพยายามหาสูตรใหม่ๆมาให้ถ้าใครอยากได้สูตรของ เลขอันไหนนะคะให้คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะอยากได้อันไหนแอดจะพยายามหามาให้นะคะหาสูตรมาลองให้ใช้กันนะคะสวัสดีค่ะ